วันอาสาฬหบูชาเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมครั้งแรกเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีก่อน และพระรัตนตรัยมีครบถ้วนสมบูรณ์เป็นครั้งแรกในโลก ณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ใกล้เมืองพาราณสี พระพุทธเจ้าทรงแสดงธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ผลก็คือท่านโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุโสดาบันทันที กลายเป็นพระสงฆ์องค์แรก ทำให้พระรัตนตรัยคือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ครบถ้วนสมบูรณ์เป็นครั้งแรกในโลก พระสงฆ์ในพระรัตนตรัยนั้นหมายถึงผู้ที่บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันเป็นขั้นต่ำ ซึ่งฆราวาสก็สามารถบรรลุธรรมได้เช่นกัน ซึ่งแตกต่างจากความเข้าใจโดยทั่วไปในยุคปัจจุบัน สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอนก็คืออริยสัจสี่ ความจริงสี่ประการ ทุกข์ ชีวิตมีความทุกข์ สมุทัย ตัณหาเป็นเหตุแห่งทุกข์ นิโรธ ความดับทุกข์มีจริง มรรค ทางสายกลางที่นำสู่ความพ้นทุกข์ จุดสำคัญก็คือพระพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้ขอโชคลาภ แต่สอนให้หลุดพ้นจากความทุกข์ วันอาสาฬหบูชาจึงเป็นวันสำคัญที่เตือนใจให้เราเดินตามทางสายกลาง และมุ่งสู่การพ้นทุกข์อย่างแท้จริง นี่คือหัวใจของพระพุทธศาสนา และหวังว่าทุกท่านจะได้เป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันอาสาฬหบูชา แต่บางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงว่าทำไมวันนี้ถึงสำคัญ และมีความเกี่ยวข้องอย่างไรกับหัวใจของพระพุทธศาสนา วันอาสาฬหบูชาที่ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน แปด ของทุกปีนั้น ไม่ใช่แค่วันที่เราได้หยุดพักผ่อนอยู่บ้าน หรือไปเที่ยวต่างจังหวัดเท่านั้น แต่เป็นวันที่เมื่อกว่า สองพันห้าร้อย ปีก่อน พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศหลักธรรมที่สำคัญที่สุดของพระพุทธศาสนาเป็นครั้งแรก ซึ่งก็คือธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และธรรมจักรก็เป็นบทสวดมนต์ที่มีความสำคัญอยู่ในลำดับต้นๆของผม โดยที่ผมพยายามสวดธรรมจักรพร้อมคำแปลทุกวันพระ และได้เรียนรู้และซึมซับหลายอย่างจากคำสอนในบทนี้ จากการทำซ้ำทุกวันพระ และจากการพิจารณาความหมายในอิริยาบถต่างๆเกือบทุกวัน รวมถึงเวลานั่งสมาธิด้วย ซึ่งผมทำตามอานาปานสติสูตร ตอนเช้าหลังตื่นนอน สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงครับ เรื่องราวเริ่มต้นที่ป่าสิปตนะมฤคทายวัน ใกล้เมืองพาราณสี ประเทศอินเดีย หลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ได้ประมาณ สอง เดือน พระพุทธเจ้าได้เสด็จมาพบกับกลุ่มนักบวช ห้า คนที่เคยร่วมบำเพ็ญเพียรด้วยกันมาก่อน ซึ่งก็คือโกณฑัญญะ วัปปะ ภัททิยะ มหานามะ และอัสสชิ ซึ่งเราเรียกรวมกันว่าปัญจวัคคีย์ ในคืนวันเพ็ญนั้น พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงธรรมเป็นครั้งแรกโดยเริ่มต้นด้วยการชี้ให้เห็นความผิดพลาดของแนวทางสุดโต่งสองสายที่มีอยู่ในสมัยนั้นก็คือการหมกมุ่นในกามสุขฝ่ายหนึ่ง และการทรมานตนเองอีกฝ่ายหนึ่ง พระองค์ทรงชี้แจงว่าทั้งสองทางนี้ไม่ใช่หนทางที่จะนำไปสู่การตรัสรู้ แต่มีทางที่ดีกว่า ซึ่งก็คือทางสายกลางที่พระองค์ได้ค้นพบสิ่งที่มหัศจรรย์ก็คือขณะที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมอยู่นั้น ท่านโกณฑัญญะซึ่งเป็นหัวหน้าของกลุ่มปัญจวัคคีย์ได้เกิดความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งในธรรมะทันที จนได้ดวงตาเห็นธรรม หรือบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันในขณะนั้นนั่นเอง ท่านได้เห็นความจริงที่ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา ยังกินจิ สมุทัยธัมมัง สัพพันตัง นิโรธธัมมันติ ด้วยการบรรลุธรรมของท่านโกณฑัญญะ ทำให้ท่านกลายเป็นพระสงฆ์องค์แรกในพระพุทธศาสนา และนับจากวันนั้นพระรัตนตรัยอันประกอบด้วยพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ก็ครบองค์สามอย่างสมบูรณ์เป็นครั้งแรกในโลก และโปรดระลึกด้วยว่าพระสงฆ์ในพระรัตนตรัยนั้น หมายถึงผู้ที่ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันเป็นขั้นต่ำ ซึ่งฆราวาสก็สามารถบรรลุธรรมได้เช่นกัน ซึ่งมีความแตกต่างจากความเข้าใจในยุคปัจจุบัน แล้วพระพุทธเจ้าทรงสอนอะไรในคืนนั้นที่ทำให้ท่านโกณฑัญญะบรรลุธรรมได้ทันที คำตอบก็คือหลักธรรมที่เป็นแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา นั่นก็คืออริยสัจสี่หรือความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ประการแรกคือทุกข์ พระองค์ทรงชี้เห็นว่าชีวิตของเรานั้นเต็มไปด้วยความทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นความเกิด แก่ เจ็บ ตาย การพลัดพรากจากสิ่งที่รัก การประสบกับสิ่งที่ไม่ชอบ หรือแม้แต่ความไม่สมหวังในสิ่งที่ปรารถนา ทั้งหมดนี้คือทุกข์ ประการที่สองคือสมุทัย หรือเหตุแห่งทุกข์ พระองค์ทรงชี้ว่าต้นเหตุของความทุกข์ทั้งหมดก็คือ ตัณหา ความอยาก ความยึดติด ความทะยานอยากในสิ่งต่างๆ นี่เองที่ทำให้เราต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร ประการที่สามคือนิโรธ ความดับทุกข์ พระองค์ทรงยืนยันว่ามีสภาวะที่ปราศจากทุกข์อยู่จริง นั่นก็คือพระนิพพาน สภาวะที่ดับตัณหาและกิเลสทั้งปวงได้โดยสิ้นเชิง เป็นความสุขที่แท้จริงและยั่งยืน ประการสุดท้ายก็คือมรรค หนทางดับทุกข์ ซึ่งก็คือทางสายกลาง หรืออริยมรรคมีองค์แปด ประกอบด้วยความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การกระทำชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความเพียรชอบ สติชอบ และสมาธิชอบ นี่คือแนวทางปฏิบัติที่สมดุล ไม่ตึงหรือหย่อนเกินไป ที่จะนำพาเราไปสู่ความพ้นทุกข์ได้จริง หากเราศึกษาธัมมจักกัปปวัตตนสูตร จะพบข้อสังเกตที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ก็คือแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา ไม่ใช่การทำบุญเพื่อขอให้ร่ำรวย ไม่ใช่การสวดมนต์เพื่อขออำนาจวาสนา หรือแม้แต่การทำความดีเพื่อไปเกิดบนสวรรค์ แต่แก่นแท้ของพระพุทธศาสนาก็คือทุกข์และการดับทุกข์เท่านั้น พระพุทธศาสนาไม่ได้มีไว้ให้เราแสวงหาความสุขทางโลก แต่มีไว้เพื่อให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงต่างหาก ในยุคปัจจุบันเรามักเห็นการปฏิบัติทางศาสนาที่เน้นการขอพร ขอโชคลาภ ขอให้สมหวังในสิ่งที่ปรารถนา แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอนในปฐมเทศนา สิ่งที่พระองค์ทรงสอนคือให้เราเข้าใจความจริงของชีวิต ละความยึดติดที่เป็นเหตุแห่งทุกข์ และเดินตามมรรคเพื่อความหลุดพ้น และสิ่งที่น่าสนใจก็คือ ถึงแม้จะไม่มีบันทึกในพระไตรปิฎก แต่คัมภีร์ในภายหลังมีบันทึกไว้ว่า ในขณะที่พระพุทธเจ้าแสดงปฐมเทศนานั้น มีเทวดาและพรหมจำนวนมากที่ได้บรรลุธรรมตามไปด้วย บางตำราบอกว่ามีพรหมถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านองค์ และเทวดาอีกนับไม่ถ้วน นี่ก็เป็นเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจครับ วันอาสาฬหบูชาจึงไม่ใช่แค่วันหยุดที่เราได้พักผ่อนเท่านั้น แต่เป็นวันที่เตือนใจให้เราระลึกถึงแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา ซึ่งก็คือทางสายกลางและอริยสัจสี่เพื่อความหลุดพ้นจากทุกข์ จึงเป็นโอกาสที่ดีที่พวกเราได้มาทบทวนกันว่าเราได้เดินตามทางสายกลางหรือยัง เราเข้าใจความทุกข์ของตนเองแล้วหรือไม่ และเราได้พยายามลดละความยึดติดที่เป็นเหตุแห่งทุกข์บ้างหรือเปล่า เพราะการนำหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนมาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน คือการบูชาพระรัตนตรัยที่แท้จริง และเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนา และวันหนึ่งท่านอาจจะได้เป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัย เช่นเดียวกับท่านโกณฑัญญะ และครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่มีอยู่มากมายนับไม่ถ้วนครับ ต้องขอขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ ผมไม่ได้ถูกทุกเรื่องนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากท่านมีมุมมองอย่างไรในเรื่องนี้ อย่าลืมแสดงความคิดเห็น และแลกเปลี่ยนมุมมองกันในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ วัตถุประสงค์ของการทำวิดีโอเหล่านี้มีไว้เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กัน ผมเรียนรู้จากท่าน ท่านเรียนรู้จากผม เราเติบโตไปด้วยกันครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ